สวัสดีผู้ชมนะครับกับสตีฟคุงนะ วันนี้ก็กลับมากันต่อใน Let's Play episode ที่ 21 กันนะ ตอนนี้ผมอยู่ใน Nether นะ set up อะไรพวก beacon อยู่นะ ก็คือวันนี้มีแผนที่จะทำจะปูพื้นเป็น cobblestone นะเอาไว้ปั๊มไอ้อะไรนะ ตัวเขาเรียกว่าตัวนะ Wither Skeleton โดยเฉพาะนะ คือมันมีปัญหากับอี ghast มาก ถึงมากที่สุด มันชอบทำพื้นพังแล้ว ก็ตกไปตายนะ ของใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่อยู่ในตัวนะยกเว้นอันนี้ อันใหม่อะไรถูกละ ตอนนี้ผมอยู่ใน 16W04A นะ มันก็แก้บั๊กเรือนะ เอ๊ะ เฮ้ย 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 รู้สึกว่าลืมเอาดาบมา ไม่เป็นไร เอานี้แล้วกัน เอ้ย ลืมเอา looting มา ไม่เป็นไร เอ้า ตรงไหนอะ โอเค รู้สึกว่าลืมเอาธนู อ๋อ นี่ไง เกือบ ประสิทธิภาพความยิงผมนี่แม่งแย่มาก ไอ้ Wither Skele เป็นอะไรที่โคตรอันนี้เลย ฮัลโหล อ้าว ไม่แน่ใจว่าธนูมันบั๊กหรือว่าอะไรนะ บางทียิงไปสุดแรงแล้วมันก็ไม่แรง คืออะไร งง เฮ้ย ชิป อุ้ย ไปหาเรื่องมันเข้าซะแล้ว ชิปหายแล้ว <laughs> ชิปหายแล้วครับ ตาย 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 ตายแน่จู ขอยืมอันนี้หน่อย โอเค เดี๋ยว set up beacon อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยววันนี้กะจะอะไรนะ กลับไปโลก <laughs> ไปทำอันนี้สักหน่อยหนึ่งหวัดดี ไม่แน่ใจว่าใช้ธนูยิงกับ ใช้ดาบตีอันไหนมันจะ drop loot ได้เยอะกว่ากันนะ ไม่น่า drop เดี๋ยวไปดูหมวกก่อนนะ ไม่ใช่หมวก เขาเรียกว่าอะไร skull มีไหม ไม่มี ก็เก็บเบ็ดร้อนหน่อย เอาไปทำยา เปลืองมากพูดเลย โอเค เดี๋ยว set up ไว้ตรงไหนอีกอันหนึ่งดีวะ แถวนี้ดีไหม ไม่แน่ใจว่าข้างบนมันจะมีบล็อกค้างอยู่เปล่านะ หมายถึง มี netherrack ไปปิดทับ ไอ้ bedrock อีก ทีนึงเงี้ย โอเค งั้นเดี๋ยวฝัง ไม่ใช่ฝัง กบ ไอ้นี่เป็น cobblestone ก่อนแล้วกัน ลืมไปว่าไอ้ pigman เนี่ยมันจะไม่หาเรื่องเราต่อเมื่อเราฆ่ามันภายในแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบ one shot อะแบบตายรวดเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทำอะไรเรานะ เมื่อกี้ก็เสียวเหลือเกิน โคตรเลย รางรถไฟนี่ไม่จำเป็นละคือก่อนหน้านี้ จะเอา Wither กลับบ้านไปแต่คิดดีๆเอ๊ะกูเอากลับทำไมวะ เหมือนมาเผาทรัพยากรเล่น นะตอนนี้ก็ ติดเน็ตเรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ความจริงน่าจะติดตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ นะ ตอนนี้ก็ใช้เงิน TJN ไอ้ที่มันส่งมาย้อนหลังเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะ ซื้อรถมั่งอะไรมั่งนะรถหมายถึงรถมอเตอร์ไซค์นะ แบบขี่ไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะ โอเคก็ใช้วางแผนการใช้ชีวิต นิดหน่อย ว่า ได้เงินมาแล้วทำอะไรดีอย่างนี้ตอนนี้ก็ผมก็ให้พ่อผมไปเรียบร้อยนะทำบ้าน โอเคเองก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ตอนนี้อยู่ฟรีดอมยังไม่ได้ตังค์เลยอุ้ยสวัสดี ตังค์ยังไม่มา <laughs> คือเพิ่งเข้าประมาณกลางเดือนนี้ได้มั้งคิดว่านะ ลืมไปแล้ว โอ้ว้าว อยากให้ beacon มันมีเอฟเฟกต์ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ night vision มั่งอะ จะได้แบบใช้นานๆอ้อสวัสดี ทำไงก็ได้ไม่ให้มันตกอะ ไม่ drop หัว อย่างนี้ก็โอเคนะเดี๋ยวว่างๆทำปั๊มเอ นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องอะไรวะเฮ้ย what อะไรวะ กวนตีนแล้วอย่างนี้ โอ้โหเฮ้ยขอเก็บสเกลชิบหายละครับ อ๋อ <laughs> อะไรของมันวะ โอ้โหดูมันทำให้ตายจี ต้องค่อยๆจวบทีละตัวหรือเปล่า เพราะพี่แมนมันก็ตายง่ายอยู่มั้ง โอเคมันเลิกหาเรื่องแล้วหรือเปล่านะ3 2มีตัวหนึ่งอะตัวเดียว เอาไงดี มันอะไรวะ งง ไม่ได้ทำอะไรให้อยู่ดีๆก็ ต้องทำให้มัน despawn อะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ตรงนู้นเดี๋ยวก็จะเคลียร์แถวๆนี้สักหน่อยให้มันเกิดเฉพาะแถวๆนี้นะ พอ mob spawn นี้มันก็ถ้าเราปรับอะไรอะ render distance เป็นเท่าไหร่นะ12 chunk เงี้ยมันจะเกิดได้โอเคมากนะ โอเค ไม่มีตัวไหนหาเรื่อง อยากให้ตัวนั้นมัน despawn ไปก่อนอะ หรือไม่ก็ one shot เลยดีไหม เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยฮะ อยู่ไหนแล้ว ฮัลโหล ไม่แน่ใจจะทะลุ bedrock หรือเปล่านะไอ้ ตรงนี้คงทะลุอยู่แล้วล่ะ โอเค อ่ะ ลงไปกันแล้วกัน ตึบตึบตึบ โอ้ ยาหมดแล้ว หมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยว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  โอ้ shit man ไม่เป็นไร มี Feather Falling เว้ย ไม่ตายง่ายๆหรอก โอเค เฮ้ย เกรงว่าจะไปโดนไอ้ pigman อีก ไม่เป็นไร ก็ ไม่แน่ใจนะ โคตรรำคาญเลย โอ้แมน ไม่ต้อง spawn มาเยอะก็ได้นะ ว่าแต่เอาเอฟเฟกต์อะไรดี ถ้านี้มี strength กับอันนี้แล้ว ไม่มาแล้วจ้ะ เอา เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้ติด bug นี่หว่า ว่าแปลกๆโอ้ย โอเค ถ้า jump boost ท้ายดีเอา speed จะดีกว่า อุ้ย แหม ไม่ได้แดกครับ คือเพิ่งรู้ว่าเสียงแมกมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวให้ฟัง นะ งงอยู่ในแช่งล็อกแม่งไม่เขียนเลยว่ามีเสียงอะไรเปลี่ยนไปมั่ง โอ้โห ไม่ครับ แล้วใครจะไปรู้ได้ว่าเกมเขาเปลี่ยนอะไรมั่งนะ <laughs> บน ตอนนี้ ทรัพยากรหินผมจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็กลับไปที่ เราก็ไปหาหินอะไรมาเพิ่มดีกว่านะ อีแก จะกลับบ้านอยู่แล้วมาอะไรเอ๊ะ นั่นชิบหาย เกือบตาย ว่าแต่อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เกลียดอีกแกมาก ไปทางนี้แล้วกันนะจ๊ะหวังว่าคงไม่ไกลจากบ้าน ไปละ โคตรเบื่อเลย โอเค กลับมาเรียบร้อยกับฟาร์มบ้านอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวพาไปดูสะพานนิดนึงดีกว่านะ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำสะพานเสร็จเรียบร้อยนะ เหลือแต่ไฟ ไฟที่ติดตามสะพานนะเดี๋ยวค่อยเอาท็อตที่แปะๆไว้ชั่วคราวเนี่ยเอาออกทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรให้ดูอีกนิดหน่อยนะหลังไมค์ผมแอบไปสร้างมานิดนึงนะ นี่สะพานเสร็จเรียบร้อยนะ ทางข้ามมาวึบ ตรงนี้ ธงทางให้เสร็จหมดนะแล้วก็มีม้า เดี๋ยว โอเค <laughs> ลืมไปว่าเป็นม้าที่ตัวเองจับมาแล้วนะโอ้ยแหลก ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนี่สไตล์ เขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์ medieval นะแบบว่า นะ เป็นบ้านสไตล์ medieval นะเครดิตไปยัง Too Faster นะพี่ทูนั่นเอง ทำไมมันไม่มีลูกอะไรเลยอ่ะคือมันอุบิเหตุบางอย่างนะผมเผลอ เนี่ยตั้งโครงไว้ก่อนนะ คือ กะว่าจะสร้างตรงเนี้ยอีกหลังนึงแต่ปัญหาคือซอมบี้มันไปเกิดบนนี้ วิลเลเจอร์ผมก็เลยเหลือแค่2ตัวนะ จบตามนั้นก็ต้องมานั่งปั๊มใหม่แล้วมันหายไปไหนอีกตัวอ๋ออยู่นี่โอเค วันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่แบบฉบับ ของก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะมีไข่ไหมไม่มีตามนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเปลี่ยน ไม้ ของไอ้บ้านสไตล์ medieval กันดีกว่านะว่า คือถ้าลองใช้ไม้ชนิดอื่นดูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็ไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคนะก็เตรียมของเรียบร้อยนะตอนนี้มีความจริงมันมีอยู่ในกล่องนี้แล้วแหละแต่แอบลงไปด้านล่างนิดหน่อยนะ โอเคมาก็อย่างแรกก็เอามาจากคลิปพี่นูนี่แหละทั้งหมดเนี่ยนะ1 2 3 4 5ก็ขึ้นโครงไว้ก่อนนะจะโอเคกว่า3 4 5ห่างกัน3ช่องนะตรงนี้ ก็คือจะลองทำดูเล่นๆแบบว่าถ้าเราลองเปลี่ยนไม้ดูแล้วเนี่ยมัน จะออกมายังไงนะสวยไม่สวยไม่รู้ลองดูก่อน ปักท็อตด้วยกันไว้ แล้ว ก็ วางโครงมันไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะหมอนรองไม้ <laughs> มั้ง มัน เฮ้ย มันติดเกินไปหรือเปล่า เอ๊ผมว่ามันติดเกินไปนะเดี๋ยวเวลาออกแบบก็ลืมดูเนาะว่ามันติดบ้านหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยมันไปทับกับไอ้บนเนี่ย เดี๋ยวค่อยย้ายทีหลังนะ <laughs> เกินไป ตรงนี้ย้ายมานิดนึงแล้วกัน ปักท็อตด้วย ตรงนี้ก็ย้ายมาอีกหนึ่งบล็อก ลืมดู ติดกันเกิน อันนั้นก็ได้เสียงไก่ ฟาร์มไก่นี่ก็โอเคนะแบบถ้าเอา AFK ข้ามคืนทิ้งไว้โอ้ยไม่ใช่อันนี้ข้ามคืนทิ้งไว้ก็ได้ผลผลิตก็ดีพอใช้ได้นะฮะ แต่ก็คือมันมาทีละ20ตัวนี่สิเอ้ยไม่ใช่20นาทีก็มาตัวหนึ่งนี่ดิ หมายถึงไก่ตัวใหญ่นะ4 5ชึบ โอเค ปักท็อตเรียบร้อย ตรงนี้ก็วางไป หวังว่าคงพอวางปุ่มนะ <laughs> เมื่อไหร่ปุ่มไม้จะมีหลายๆสีอะรอ ตอนนี้รอ Minecraft อย่างเดียว แล้ว นี่ cobblestone ผมชอบเสียงกล่องอะมันดูโอเคขึ้นอะ ก็ อันนี้ก็ ออกมาแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวยังไงยังไงก็ทำเป็นหน้าต่างนะ โอเค แล้วก็คุมเฮ้ย คุมตรงนี้ ส่วนไม้ที่เราต้องการจะใช้ทำเป็นพื้นหรือว่า เนี่ยเป็นบันไดนะ ก็ใช้เป็น dark oak แทน ก็ลองเปรียบเทียบอะไรดูแล้วมันก็โอเค มันก็สวย นะ อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง โอเค แล้วก็วางทับไป เนี่ยมันจะดูแบบ ยังไงอ่ะ คือ <laughs> อธิบายไม่ถูก มันจะสวยไปอีกแบบนะ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ประตู ปูดดอนะ อันนี้ เดี๋ยว การวางประตูมันเปลี่ยนอ่ะ ต้องหันมาด้านนี้เดี๋ยวโอเค ปักท็อตไว้ก่อน ข้างบนนี้เดี๋ยวจะแปะเป็น glowstone นะ โอเค อันนี้ทับไว้ อ้อย ชึบ แล้วก็เอา อันนี้เป็นบันได อันนี้จะโอเคมากอะสวย เฮ้ย ถ้าเป็นบันไดไม้อย่างนี้จะโอเคป่าววะ มันแล้วแต่นะ มันดูสวยไปอีกแบบนึงนะ อ่ะฮะ โอเค จึ๊บ ทำบันไดเพิ่มแป๊บหนึ่ง โอเค ข้างบนนี้รู้สึก มันต้องวางหลังคาก่อน เราทำ <laughs> รู้สึกว่าทำไม่เป็นสเต็ปละ ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่คนนะ ในที่นี้ โอเค ขั้นต่อไปก็ ขึ้นไปบนหลังคานะ แปะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น stair ของ stone ก่อนเปล่า ของ cobblestone
อืมครับมันวางไม่ได้มันเป็นการวางลูกอันนี้ใหม่อ่ะไม่ใช่แล้วเดี๋ยวโอเคนะสร้างบ้านแบบนี้คือโคตรชอบ มันสวยอ่ะผมก็หลังไมค์หลังจากสร้างบ้านนั้นเสร็จก็แอบไปตกแต่งมันหน่อยก็โอ้โหโคตรใช้ได้เลยตกมัน โอเควางตรงนี้โอ้ยอ่ะ ค่อนข้างที่จะหาแบบจุดพิกัดอะไรยากนิดนึงเวลาการวางบันได มันไม่ให้วางแบบเนี้ยเวลาเราอยู่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยมันไม่ให้วางอ่ะคืออะไร นั่นอีกแล้วเมื่อไหร่นะครับจะแก้บั๊กไอ้อันนี้สักทีแบบอยู่ขอบบันไดเนี้ยแล้วมันหล่น แล้วตรงนี้ก็ต่อ cobblestone มา ชึบชึบ นี่มาชึบชึบ ก็หันหน้าไปทางเดียวกัน แล้วก็ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกฮะน่าจะเป็นไอ้เนี่ย หลังคาแค่นี้ทำไมถึงบอก นะ โอเคตรงนี้ก็หันหน้าไป ความจริงใครจะทำอย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมกันม็อบไม่ spawn นะก็เลยเอาต่อบันไดมาอีกนิดนึงให้มันสูงกันเลย ต่อไปทำเป็น slab ก็คือไอ้บล็อกขึ้นคอนขึ้นท่อนขึ้นคอนอะไร
เฮ้ย เดี๋ยว สักครู่นะ ความรู้สึกตอนนี้เหมือนผมทำผิด ว่าแล้วทำไมหลังคามันสูงๆกว่าเพื่อนเลย ชิบหายละ โอเคทำต่อ <laughs> รู้สึกเมื่อกี้เมาๆนิดนึง ขออภัยด้วยนะ นั่งทำมอนเสร็จเมื่อกี้เลย <laughs> แล้วก็เมาอีก หันหน้าไปทางนี้ โอเค อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นี่ดิ อย่างนี้จะถูก เฮ้ย อ่ะ อันนี้ก็แปะ ไออันนี้ไป นะ แน่ใจนะว่าหลังคาผมถูกนะ คงถูกแล้วล่ะ โอเค เพราะว่ามันก็คงเท่ากันแล้วล่ะ เพราะมันต้องเห็นไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็ คงเป็นขั้นตอนที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วมั้ง คิดว่านะ โอเค แล้วก็เอาอันนี้มา สลับ ชึบชึบ อ่ะ ขอลงมาดูด้านล่างก่อน เป็นไงมั่ง โอเค ก็ น่าจะใช้ได้มั้ง คิดว่านะ แล้วก็เอาอันนี้มาแปะนิดหน่อย ฟึบ โอเค กันไม่ให้ม็อบเกิดนะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละนะ เวลาปักท็อตมันก็ไม่ค่อยสวยอ่ะ มันก็ไม่สวยจริงๆอ่ะ โอเค นี่ก็ 1 2 3 4 แล้ว ไม่มีแล้วใช่ไหม ตรงนี้ เหลือแต่ตกแต่งแถบด้านในครับ บวกกับด้านนอกนิดหน่อย โอเค ด้านในตรงนี้ผมทำเป็น อย่างนี้ ใช่เปล่าวะ โอเค ถูกละ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน 1 2 คือตรงนี้จะเอาไว้แปะไอ้แท็บดอ ซึ่งมันโอเคมาก มีอยู่เปล่า ไม่มีแล้ว ไม่เป็นไรครับใหม่ เฮ้ย เมาส์เป็นไร นี่อยากได้แท็บดอหลายๆสีอะผมเห็นคนนึงเขาโพสต์ในทวิตเตอร์ของอันเนี้ย แล้วมันสวยมาก คือดูมาแล้ว ทีแรกก็นึกว่าตกใจ เอ้า นึกว่าไมค์คราฟเพิ่มมาเลย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ละ อดครับ เพราะว่าสักประมาณ1จุด อันนี้ได้มั้งคิดว่านะ คือเขาจะเพิ่มมา รู้สึก <laughs> ผิดหวังเล็กน้อย อันนี้ผมใช้ไม้โอ๊กดีกว่า จะดูสวยกว่า ตรงนี้ ต้องแปะไอ้รั้วไว้ข้างใน มันสวยดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่เห็นแสง โอเค บางทีมันหลอนๆ นึกว่าข้างในไม่มีแสง โอเค เรียบร้อย ด้านหลังอีก ชึบ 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 แล้วก็ปิดซะ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไอ้โกสโตนมาแปะ ฮะ ใช่เปล่าเอ่ย ไม่ดิ มันต้องตรงนี้ นี่เป็นสไตล์ medieval หรือว่าอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวด้านหลังเอาไอ้ hay block มาแปะกับใบไม้นิดหน่อย ซึ่งมันก็สวยใช้ได้เลย ชึบ ชึบ งอ รู้สึกขาดอะไรบางอย่าง มันต้องตกแต่งอีกนิดนึงอะ <laughs> ก็ มีหน้าบ้านเดี๋ยวทาง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน มีดอกไม้ มีอะไรนิดหน่อย บนมิวมีเยอะครับ สองอันเนี้ยสวยสุดละ โอเค ก็เอามาแปะ แคบๆไปอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เหลือปุ่มเหลืออีกเยอะไหมเนี่ย โอเค แปะตรงนี้ซะ 1 2 ขาดตรงนี้อีก2 เสร็จแล้วอีกนิดเดียว <laughs> สวยมากนะ ผมชอบมาก ไอ้บ้านสไตล์นี้ คือมันเหมาะกับการเอาไว้แบบทำเป็นบ้าน NPC ซะมากกว่าที่เราจะเอาไปใช้อยู่เงี้ย ใช้อยู่อาศัย คิดว่าโอเคไหมฮะ ลืม เดี๋ยวเอา ไม่ ต้องหัน นี้ดีกว่า เอา ยอมหัน โอเค ดอกไม้นิดหน่อย ส่วนตรงนี้ก็เอา โอเค คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะ อ๋อ เสร็จเรียบร้อย บ้าน เฮ้ย ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะ นะ เป็นใช้อีกไม้อีกชนิดหนึ่ง นะ จะสวยมากนะ ดูดิ มีตกแต่งอะไรหน่อย มันโคตรแฟนตาซีเลย <laughs> ว่าแต่จะย้ายไอ้ฟาร์มไก่ไปที่อื่นดีไหม นะไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวก็ ไปหยิบยกคอมเมนต์มาสักครู่หนึ่งนะ โอเคมาสู่ช่วงตอบคอมเมนต์กันนะรู้สึกว่าไม่ได้สาเหตุที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็มันมีผลกระทบอีกอย่างนึงคือความจริงเนี้ย EP ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็น19ไม่ใช่20นะและ EP ที่แล้วอ่ะเป็น18แต่ผมมานั่งดูเอ๊ะหนังสือ EP 19หายไปไหนวะแล้วก็มานั่งดูอ๋อเมาเขียนผิดเอง <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยชีวิตเนี่ยสาเหตุไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็เป็นเงี้ยเมาลืม นะโอเคมาคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะ จาก พัฒดา หันนก พา อ่ะ หันนกแล้วกันนะ ขออ่านผิดขออภัยด้วย ไม่เก่งอังกฤษตามนั้น นะครับเวอร์ชันใหม่จะเป็น 2.0.0 หรือ 1.1.0 ครับ โอเค ก็หลายๆคนอาจจะ คงคิดไว้อยู่แล้วว่า หลังจากไอ้ Minecraft 1.9 ไปแล้วเนี่ยจะเป็น 2.0 หรือว่า 1.1.1.10 นะเมาละ <laughs> ก็คำตอบก็คือเป็น 1.10 นะเพราะว่า Minecraft มันได้เขียน changelog ไว้ในวิกิอยู่แล้วว่าเวอร์ชันต่อไปเป็น 1.10 นะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ทาง description แล้วกันส่วนวิธีทำต้นไม้ใหญ่คลิปที่แล้วผมลืมขอไปด้วย เดี๋ยวแปะไว้ทั้งคู่เลยแล้วกันอ่ะ ส่วนโอเคก็ 2.0 ผมคิดว่าคงอีกนานอ่ะเพราะว่าเกมกราฟิกอะไรคงต้องดีขึ้นอ่ะคิดว่านะ ดูก็รอดูกันต่อไปแล้วกันอ่ะ อันต่อไปนะจาก พัญชยา ประสาทนะ อะไรเนี่ย โอ้ตรงด้านหลังผมขอไม่อ่านแล้วกัน <laughs> อ่านไม่ถูกนะพี่ครับทำไมผมทำฟาร์ม Enderman แล้วมันไม่ค่อยเกิดเลยครับผมดู E Entity นะครับได้0 1อยู่ที่ Render Distance ครับต้องปรับเป็น12 12 เท่านั้นนะม็อบถึงจะเกิดได้โคตรดีเลยนะแต่เป็น8ต่ำกว่า12หรือว่าอะไรเงี้ยม็อบจะเกิดได้ช้ามากนะอันนี้เป็นบั๊กนะคงต้องรอเห็นเขาบอกว่าจะแก้ใน 1.10 ก็ไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่าก็รอต่อไปแล้วกันอ่ะประมาณนี้เอาง่ายๆนะอ่ะ ส่วนอันต่อไปนะจาก Shadow Bolt Bot Talkie โอ้โหชื่อ <laughs> พี่ครับทำไมคุณอะไรอะ เต้อะไร Xenfire สร้างฟาร์มทอง ฟาร์มเหล็กทองคุณแทงโก้เทคแล้วพอ อะไรเดี๋ยวผมงง เอาประมาณว่าสร้างฟาร์มตามนี้มั้ง แล้วพอออกมาจาก The End ทำไมมันถึงหายไปเดี๋ยว เอาลองอ่านดูละคือสรุปง่ายๆว่าไอ้ฟาร์มเหล็กที่ทำเนี่ยทำไมมันถึง ใช้ไม่ได้ 1.9 เอาตามหลักแล้วผมใช้ได้ปกตินะ 100% เลย แต่ก็ต้องเก็บไฟล์บางอย่างไว้นะ เป็นไฟล์ Data ของ ไอเนี่ยของ Villager นะ เวลาเราไปที่ไกลๆเนี่ย map จะถูก unload แล้วข้อมูลก็จะถูก unload เหมือนกันก็คือ แถวเนี้ยข้อมูลแถวเนี้ยจะไม่ได้โหลดนะ ถ้าเราไปอยู่ที่ไกลๆนะ ข้อมูล Villager มันก็เลยหายนะ บางทีฟาร์มเรามันก็ไม่ได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ 100% นะเนี่ย ถ้าไม่ได้อะไรนะก๊อปไฟล์ Villager Data ลงในตัวเกมอะเหล็กก็จะได้แค่เท่านี้มันจะ random สุ่มมาว่าจะเกิดหรือไม่เกิด นะอ่ะเดี๋ยวออกไปหน้าจอแป๊บนึงแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ลองก๊อปไฟล์ลงไฟล์ Villager Data ลงเรียบร้อยนะ เราขึ้นไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมี Villager เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า Iron Golem เกิดหรือเปล่า โอ้โห lag มาก มีอยู่แล้วอะนั่นไง นะเวลาทำเสร็จเนี่ย แนะนำเลยก๊อปไฟล์สำรองไว้ เดี๋ยวบอกให้ว่าไฟล์ตรงไหนนะตามนั้น โอเค ก็สำรองไว้ด้วย ไม่งั้นไอ้ฟาร์ม villager ที่ทำมาเนี่ย ได้หายวับไปกับตาแน่นอนนะ ประมาณนี้มันไม่เกี่ยวแล้วว่าถ้าอัปเดตเวอร์ชันมาแล้วเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้ทุกเวอร์ชันแน่นอน 100%มันแล้วขึ้นอยู่กับของไอ้ mechanic ของการเกิดของไอ้ Iron Golem ด้วยว่ามันจะอะไรยังไงนะ เนี่ย ในที่นี้chunk มันโหลดอยู่นะ แถวนี้มันก็เลยทำงานได้ตามปกตินะดูไป โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องฟาร์มไอ้เนี่ย ฟาร์ม Iron Golem นะ ก็กะจะสอนดีกว่า แต่มันค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลย เกรงว่าคนดูจะเบื่อกัน เดี๋ยวกะจะแบ่งเป็น part เป็น part ไปดีกว่านะ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับ Minecraft Let's Play ใน episode ที่ 19 นะ ตอนนี้ก็ภารกิจสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งอัน ที่เหลือเดี๋ยวฝั่งนู้นผมวางแผนไว้แล้วว่าจะทำ wheat farm นะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองเป็นการวางแผนดูแล้วกันว่าจะทำอะไรยังไงให้น้ำไหลลงมาอะไรอย่างนี้ไหมนะ เพราะพื้นที่มันเหมาะกับการทำไอ้ wheat field นะ ไม่ใช่ wheat farm นะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม